สวัสดีค่ะพบกับช่องสมปอง JO2 Official ค่ะ มาอีกหนึ่งคลิปค่ะ อีหลามาแล้วค่ะ มาแล้วพ่ออิสระก็มาแล้ว พ่อเผื่อด้วย พ่อ
โอ้ยจับมือแน่จับมือแน่จับมือแน่
ดูระวังด้วยระวังด้วย เดิมอายะแหละครับ
พี่หมอน เราก็แม่ทักหนูตอน ในไลฟ์สดพี่หมอนมาทางนี้ จากรังสิต ยิงตรง พี่ อันนี้ให้พี่หมอน นี่แหละ ข่าวพอดีมาเสร็จแล้ว แม่แตนมาจากรังสิต ใช่เหรอลูก พี่แก้มจับมือพี่เขาพี่ดิ
เอาละพี่น้อง
แมนบอพี่สอบให้หนูสอบติดหมอได้ไหม เอาถ่ายรูปกับพี่หน่อยเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ พี่เอาฝนมาทำไม เอาจับมือให้กับพี่แล้วแม่ถ่ายรูปให้พี่ถ่ายรูปกับน้องหน่อยลูก
เขาบอกมาทางนี้หน่อยได้ไหม มาถ่ายรูปนอก
ไม่วิน
มาถ่ายรูป
โอ้ยเดี๋ยว
มาถ่ายรูป มาถ่ายรูปข้างนอกได้ไหม
หนึ่งสองสาม พี่หมอนไม่กลับนะ อุ้ย แม่มาจากเพชรบูรณ์นะนี่ แล้วก็ไปรังสิต บายแล้วเราเจอกันในไลน์ลูก ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สัมผัสเลยสัมผัสแล้วเจ๊ทำมายัง
เต๊ะ
ตังอ่ะ
หายอ่ะ
บัตรหน้างาน140 บาทนะครับพี่น้อง ได้กำลังใจกันหลายๆในเรื่องครับ ไม่มีฝนแน่นอนครับวันนี้ มาเลยมาเลยมาเลย
เชิญจ้า คุณพี่จ๋ามาตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ซื้ออะไรเป็น
มาตัวหรอกลูก เดี๋ยวมันก็ไป
โอ้นี่ ซื้อศาสตร์แล้วนี่เนี่ย อ้าวไว้ ฉันยังไม่ได้รู้เลยว่า เอามาเชิญจากคุณพี่จ๋าเอาบูชาดอกไม้เอา มาแลกแบงค์แปลง
ไหนอ่ะ
กันซะก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
มีแต่บักซีดาลูก
แบงค์ย้อยเอา ใส่ชกถ่ายรูปนิดเลย
ดอกดอก
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อนะครับพี่ลุง
เราวงเดียวกัน
สวัสดีครับ FC 422ครับผม มาแล้วนะครับสดจากหน้างานนะครับ วัดภูใหญ่นะครับตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาได้ครับผม
ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย นี่ก็อีหลาก็มาช่วย ผู้จัดขายบัตรนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผม
ขอรูปตั้งอีกรูปหนึ่งลูก โอเค เดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นลูก
แถวอะไรนะตลาดจัมโบ้เหรอ
อยู่ละแวกสระบุรีแม่ไปได้หมด
เดี๋ยวพ่อพ่อนกับพ่อบุตรมา
ที่อ้อมใหญ่ครับผมอ้อมใหญ่ปากสามพัน
ถ้าพ่อนึงไม่ได้มาแม่ไม่ได้ท่า
แล้วก็แพรกษาใหม่
กำลังเดินทาง
ไปเถอะไป
มาตกดอก
ไปเดี๋ยวนี้ โอ้
แม่เห็นเป็น
เฟซนะครับ เฟซผมก็ดูแนวครับ ครับผม
เชิญด้านในเลยนะครับนะ เอาวางให้คนไม่หาย
ได้ครับ เดินทางไกลเดินทางไกล ครับผม
ไม่ใช่ค่ะ รวบของมีใส่
ยายแม่หดหอดแปดกัน ให้มอแมนไฟ
โพเงินโพทอง
ไฟ ไฟเวทีเฮา เดี๋ยวแป๊บนึง2 นาที
บูชาดอกไม้ธูปเทียน จุดเทียนบูชาพระพุทธจะได้มาซึ่งพระราชเดชจุดเทียนบูชาพระธรรมจะได้มา ซึ่งพระปัญญา ดอกไม้เอกใจเอกเลยคำทั้งหลาย บูชาพระสงฆ์จะได้มาซึ่งของกระทำสองอย่างนี้ก็เรียกว่าบูชาพระรัตนตรัยให้
มันไปยังซี่
หัวส่ง
มันไปยังซี่
อธิษฐานเด็กแผ่นทองออกมา ดอกไม้วางที่
วัง
โรงเงินโพทอง
5 โมงปอแปะปอแปะอยู่แล้วมันก็ไป
ถ้าเรามีปัจจุปัจจัยเราก็เสียบใส่โพเงินโพทอง
แม่ประจำ
ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร นะเราทำบุญให้พ่อให้แม่ของเรา วันนี้พ่อแม่ของเรารอลูกๆอยู่ นะเรารักแม่เราก็ทำบุญให้แม่ของเรา รักพ่อเราก็ทำบุญให้พ่อของเรา เพราะพ่อแม่เป็นผู้ประเสริฐ ให้เลือดให้ตาให้สังขารของเรา เราต้องควรเคารพบูชา ยกตกหัวตกข้าวอธิษฐานจิตว่า โพเงินเนี่ย
FC เริ่มมาแล้วพี่น้อง มาตกดอกมันพูนมันอยู่ฟังพุ่น
อธิษฐานใจว่าโพทองนั้นหนอ เป็นเสมือนแม่
ไปแล้ว
ทั้งโพพ่อโพแม่
ยังได้กับบ่ตก
เป็นผู้ที่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้ที่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยลอยเท่าตีนแบน ป้อนข้าวป้อนน้ำเรามาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันขวด เช็ดตูดเช็ดก้นเรามาแล้วไม่รู้กี่ร้อย
เถินพุ่นมันตกอยู่ทั้งพุ่น
มันร้องอยู่แถวนู้น
กี่พัน
ใช่ไม่มานี่หรอก
ตรงนี้ไม่มา
ผ้าเยี่ยวมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยกี่พัน ปี บทข้าวไปก็ลอยถ้วยบทกล้วยไปก็ลอย บททั้งนมแม่และนมหมีมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
<laughs> เบิ่งอีหลานนะพี่น้อง
จำไม่ได้ เราเอาแผ่นฟ้ามาเป็นจารึก
ผู้ใดเนาะ หน้าคุ้นๆแท้เพื่อนอ้าว
ประกาศ
น่า
เอาแม่พระคงคานั้นมาเป็นน้ำหมึกเครื่องจารึกบุญคุณของบิดามารดา
อย่าเด้ออย่าเด้อ วันนี้บัตรหน้างาน 140 บาทนะครับผม ผู้จัดนะครับผมเสี่ยบี้ Official นะครับผมหัวหน้า FC เราเด้อครับ
นั่งด้วย <laughs> เย็นสบายเลยมองนี่
โพเงินโพทอง เป็นโพต้นกำเนิดเป็นโพเกิดในพระพุทธ
ยังไงคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นโพจำลองเป็นโพสมมุติเป็นโพ
พบกันคลิปมาสวัสดีค่ะ